สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมดหยิบมาเป็นเจ้าตัว Fortuner นะครับผมตัว New GR Sport นะครับสำหรับคันนี้เป็นตัว 2.8 นะครับผม ขับ 4 นะครับ 4WD 4 Drive นั่นเองนะครับเป็นรถปี 2022 จดใช้งานรถปี 2023 นะฮะสำหรับเลขไมล์คันนี้เขานะครับผมเทียบเท่าสภาพน้องๆป้ายแดงได้เลยนะครับเพียง 9,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมส่วนราคาตั้งขายนะครับผมเดี๋ยวมดจะบอกในระหว่างคลิปกันเลยนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวพาไปชมนะฮะสำหรับภายในภายนอกนะครับผม ตัวออปชั่นฟังก์ชันต่างๆ กันได้เลยนะครับผม สำหรับไฟหน้าเขานะครับจะมาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้แบบนี้นะครับผมแล้วก็เป็นตัวไฟ LED Daytime Running Light นะครับเป็นตัวสีแดงแบบนี้เลยนะครับโฉบเฉี่ยวเลยนะครับแล้วก็ตัวหลังคาสีดำเงาแบบนี้นะครับตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับมีมาให้ถึง 2 จุดด้วยกันนะครับแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้า LED ออกศูนย์ออกโรงงานนะครับสำหรับ เจ้าตัว GR นะครับเขาจะมีเป็นตัวกล้องมอง 360 องศาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็โลโก้ Toyota ตรงกลางนะครับครอบแก้วมาให้เรียบร้อยนะครับกันรอยขีดข่วนนะครับแล้วก็ตัวดอกยางนะครับแน่นๆพร้อมใช้งานนะครับออกมากับปีเดียวกับตัวรถเลยแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวล้อแม็กอลลอยรมดำนะครับผมรมดำเลยนะครับผมสีดำสี ดำด้านแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นตัว ขอบ 20 นะครับผมส่วนชุดแต่งนะครับเป็นตัวตกแต่งพิเศษออกโรงงานนะครับผมตัวดิสเบรกของเขานะครับผมจะมีคำว่า GR แบบนี้เลยนะฮะชุดช่วงล่างพิเศษของตัว GR Sport เลยนะครับแล้วก็ ตัวกระจกข้างนะครับผมเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับผมสีเดียวกับหลังคาด้านบนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีเป็นตัวกล้องมองนะครับผมด้านข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับที่จับประตูมือจับปิดเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็มีเป็นตัวที่กันรอยขีดข่วนตรงที่จับปิดเปิดแบบนี้นะฮะออกศูนย์ออกโรงงานนะครับโลโก้ Toyota แบบนี้เลยนะครับเซ็นเซอร์ Blind Spot นะครับผมสำหรับเซ็นเซอร์เตือนรถเข้าใกล้นั่นเองนะครับภายในห้องโดยสารนะฮะเป็นตัวเบาะหนังสีดำนะครับผมตัดสลับกับตัวผ้า Alcantara นะครับผมแล้วก็เดินมาพร้อมกับเป็นตัวด้ายสีแดงแบบนี้นะฮะ ฝั่งคนขับนะครับผมสามารถปรับ เบาะไฟฟ้าได้ถึง 6 ทิศทาง 6 ระดับแบบนี้นะครับแล้วก็ ตัวกระจกนะครับผมเป็นกระจกออโต้4บานนะครับพับเก็บกระจกข้างไฟฟ้านะครับผมตัว Parking Sensor Mode นะครับผมตัวนี้เซ็นเซอร์รอบคันนะครับเปิดปิดฝาท้ายด้านหลังนะครับแล้วก็ตัว คลิกเซนเซอร์นะครับสำหรับตัวเปิดปิดฝาท้ายแบบระบบเตะได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับผมเป็นสีดำตัดด้ายสีแดงดุๆหล่อๆแบบนี้ตามสไตล์ GR เลยนะครับแล้วก็ด้านล่างโลโก้คำว่า GR สีดำ ตัดสลับกับเป็นตัวสีแดงแบบนี้นะครับผมหล่อดุดันเลยนะครับทรงสไตล์สปอร์ตนะครับตัวปุ่ม Push Start GR Sport เช่นกันนะฮะแล้วก็ ตัว Paddle Shift นะครับแล้วก็ตัว Cruise Control นะฮะเขามีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวเลขไมล์คันนี้ขับใช้งานไปเพียงนะฮะ 9,800 กิโลเมตรเท่านั้นย้ำว่า 9,800 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตัวจอออกศูนย์ออกโรงงานนะจอขนาดใหญ่ทัชสกรีนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัว Navigator ออกศูนย์ออกโรงงานให้เช่นกันนะครับตัวระบบแอร์นะครับเป็นระบบดิจิตอลนะครับผมสามารถปรับแยกส่วนอิสระซ้ายขวาได้เลยนะครับตัวปุ่มปรับ four ตัวนี้นะครับผมสามารถเลือกโหมดปรับโหมดใช้โหมดได้เลยนะครับ H2 H4 L4 นะครับแล้วก็ตัว traction control นะครับรู power outlet 1 รู 1 หัวนะครับตัว wireless charger ด้านล่างนะครับผมการชาร์จแบบไร้สายนั่นเองนะฮะแล้วก็ตัวคอนโซลนะครับคอนโซลจะเป็นตัว Kevlar เลยนะครับสำหรับตัวคอนโซลตรงกลางนะครับ ตัวระบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับตัว Drive Mode นะครับมีให้เลือกถึง 3 โหมด โหมด Eco Mode Normal Mode Sport Mode นะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวช่วยในการกันลื่นไถลนั่นเองนะฮะเพดานฝ้านะครับผมเป็นเพดานสีดำแบบนี้เลยนะครับออกศูนย์ออกโรงงานกันสาดติดออกศูนย์ออกโรงงานให้ทั้งหมด 4 บานนะครับเบาะด้านหลังนะครับผมถือว่ากว้างขวางเป็นตัวรถ PPV 7 ที่นั่งนะครับครอบครัวยอดนิยมนะตอนนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Fortuner นะครับผมสำหรับคันนี้เป็นตัวรุ่นท็อปสุดตารางนะฮะแล้วก็เป็นตัวชุดตกแต่งพิเศษเรียบร้อยแล้วนะฮะด้านบนนะครับเป็นตัวแอร์ราว3ตอนนะฮะแล้วก็มีเป็นตัวที่ปรับแยกส่วนให้เรียบร้อยนะครับด้านล่าง power outlet 2 รูนะฮะหัวชาร์จปลั๊กอเนกประสงค์ด้านล่างนะครับผมอีก 1 รูนะฮะแล้วก็ดิสเบรก4ล้อแน่นอนนะฮะตัวดิสเบรกก็จะเป็นตัวโลโก้ GR Sport ชัดเจนนะฮะ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็เป็นตัวไฟท้ายแบบ Full LED แบบนี้ไฟเลี้ยวแบบ Sequential ไล่ระดับนะฮะด้านบนเป็นหลังคาสีดำเงานะครับผมแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3นะฮะแล้วก็จะเป็นตัวเสากาดแบบครีบฉลามแบบนี้เลยนะฮะตัวโลโก้ GR Sport ชัดเจนนะครับกล้องหลังติดออกศูนย์ออกโรงงานแบบ Built-in แบบนี้นะฮะ ไฟเลี้ยวไล่ระดับนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับฝาท้ายใช้งานไฟฟ้านะครับใช้งานเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นนะฮะแล้วก็ตัวเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบชัดเจนแบบนี้เลยนะครับผมตัวสติกเกอร์ติดอยู่ครบอยู่พร้อมชัดเจนแบบนี้นะครับผมไม่มีรอยแกะรอยขีดรอยข่วนนะครับโครงสร้างรถเดิมๆ body รถเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับผมหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขันนะฮะซีลพลาสติกด้านหลังนะครับผมสำหรับเบาะแถวที่3ยังไม่ได้แกะออกเลยนะครับเรียกว่าเทียบเท่าสภาพน้องๆป้ายแดงได้เลยนะฮะส่วนท่านใดที่รอฟังราคาอยู่นะครับผมคันนี้จะตั้งขายอยู่ที่เป็นแค่นะฮะ 1,599,000 บาทเท่านั้นนะฮะย้ำว่า 1,599,000 บาทเท่านั้นนะครับผมประหยัดกว่าป้ายแดงไปเป็นหลักแสนกันเลยทีเดียวนะฮะเป็นตัว 2.8 นะครับผม 4 Drive ขับ 4 นะครับ ตัว GR Sport เลขไมล์ขับใช้งานไม่ถึง10,000 กิโลนะครับผมเพียงแค่ 9,800 กิโลเมตรเท่านั้นนะฮะรถปี 2020 จดใช้งานรถปี 2023 นะครับท่านใดสนใจนะครับผมติดต่อโทรเบอร์มาหากับมดโดยตรงเลยก็ได้นะครับผมโทรเบอร์มาโดยตรงได้เลยที่เบอร์ 098 ครับ 490 นะฮะ 2739 นะครับผมนัดวันมาชมรถตัวจริงได้เลย หรือว่าท่านใดสนใจจริงโอนจองล็อกคันล็อกสิทธิ์กันมาก่อนกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้มดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ